ความอบอุ่นที่มาพร้อมกับคุณ ตอนที่ 9 รถเก๋งขับเคลื่อนมาจอดอยู่ที่หน้าสำนักงานที่เจ้าตัวเคยมาแล้วช่วงเช้า เพียงเพราะนึกคึกอะไรก็ไม่รู้ หลังจากแยกจากอี้ป๋อ เซียวจ้านก็พาร่างผอมๆของตัวเอง ไปเดินช้อปปิ้งซื้อของเยอะแยะมากมาย ขึ้นรถและรีบบึ่งรถมายังสำนักงานของคุณนักสืบ โดยไม่ต้องให้เจ้าของสำนักงานอนุญาต เซียวจ้านก็ลงจากรถพร้อมถือถุงของกินและเครื่องดื่มมากมาย เข้าไปยังสำนักงานนั่น เซียวจ้านรีบกล่าวทักทายพร้อมกับรอยยิ้ม สวัสดีครับ นี่สำนักงานคุณอี้ป๋อสินะครับ ทั้งๆที่รู้อยู่แล้ว ก็แค่เอ่ยพอเป็นมารยาทเพียงเท่านั้น แต่พอเข้ามาแล้ว ทำไมสำนักงานที่นี่มีคนน้อยจังเลยล่ะ ไม่ใช่แค่น้อยนะ แทบจะไม่มีใครเลย ถ้าไม่มีผู้ชายรูปร่างสูงโปร่ง นั่งทำหน้าง่วงๆอยู่ตรงโต๊ะ พร้อมกับมีป้ายชื่อตั้งเอาไว้ บอกตำแหน่งอยู่ว่า ผู้ช่วยนักสืบ เฉิงอี้ ส่วนโต๊ะที่ว่างๆอยู่ไม่ไกลกันมาก ก็คงจะเป็นโต๊ะของผู้ช่วยนักสืบอีกคน แต่ก็ไม่รู้ว่าเจ้าของโต๊ะไปไหน จะอ่านป้ายชื่อ ก็ดูเหมือนคนติดป้ายไม่ค่อยจะใส่ใจรายละเอียดของมันนัก เลยทำป้ายห้อยต่องแต่งอยู่อย่างนั้น ส่วนห้องที่อยู่ถัดไป ก็คงจะเป็นห้องทำงานของเจ้าของตึกสำนักงาน นั่นคงจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากคุณนักสืบ หวังอี้ป๋อ หนุ่มผู้ช่วยนักสืบนามเฉิงอี้ ตอบด้วยสีหน้าคล้ายคนเพิ่งตื่น ครับ ใช่แล้ว คุณลูกค้านัดไว้หรือเปล่า วันนี้นักสืบหวังไม่อยู่นะ ไม่เห็นแจ้งผมไว้ ว่าจะมีลูกค้าเข้ามา ไม่วายทำหน้างงงง่วงๆ ใส่ร่างผอมที่ยืนยิ้มแห้งอยู่ก่อนแล้ว จะว่ายังไงดี ที่มาก็กะจะซื้อของมาฝากลูกน้องอี้ป๋อสักหน่อย แต่ใครจะไปคิดล่ะ ว่าทั้งสำนักงานมีลูกน้องอยู่แค่นี้ เซียวจ้านพูดขึ้น ไม่ใช่ครับ ผมเป็นเพื่อนคุณอี้ป๋อน่ะ เลยแวะมาเยี่ยม ผมเลยซื้อของติดไม้ติดมือมาฝากทุกคนด้วย พูดว่าทุกคน ในนี้ก็จะมีแค่ผู้ชายคนนี้แหละ ยังไงก็ซื้อมาแล้ว ผูกมิตรหน่อยจะเป็นอะไร เฉิงอี้ตอบว่า เยี่ยมเลย เพื่อนนักสืบหวังเหรอครับ ใจดีอะไรอย่างนี้นะ เชิญนั่งก่อนครับ เฉิงอี้ลุกขึ้น ไม่ลืมเดินไปยกเก้าอี้มาวาง ก่อนจะปัดปัดฝุ่นบนเก้าอี้ ที่ดูแล้วเหมือนจะไม่ค่อยมีใครมาใช้บริการสักเท่าไหร่ ร่างผอมพยักหน้าด้วยรอยยิ้ม ขอบคุณนะครับ ที่นี่มีพนักงานแค่นี้เองเหรอครับ เซียวจ้านเอ่ยถามด้วยความอยากรู้ ถ้ารอถามอี้ป๋อ ก็คงจะดูก้าวก่ายเกินไปหน่อย เฉิงอี้ยกยิ้มมุมปาก ก็แค่นี้แหละครับ เดิมทีไม่มีใครเข้าออกอยู่แล้ว นักสืบหวังเปิดสำนักงานขึ้นมาทำไมไม่รู้ งานเข้ามาก็น้อยนิด แต่ก็ยังอยู่ได้ แถมจ้างผมเอาไว้เป็นแค่ยามเฝ้าสำนักงานร้างๆเนี่ย วันๆผมก็ไม่ได้ทำอะไรมากหรอก ก็อย่างที่คุณเห็น ความจริงมีผู้ช่วยอีกคนนะ รายนั้นจะรับงานจากนักสืบหวังน่ะ และออกพื้นที่ ตอนนี้ก็ทำภารกิจอยู่นอกเมือง ไม่กลับสำนักงานมาหลายวันแล้ว ยิ่งทำให้ที่นี่ดูเหมือนสำนักงานร้างไปใหญ่ เซียวจ้านนั่งฟังผู้ช่วยนักสืบช่างพูด ก่อนจะแค่นยิ้มน้อยๆ อ๋อ แบบนี้นี่เองสินะครับ อ้อ ส่วนนี่ของที่ผมซื้อมาฝากครับ ถ้าทานไม่หมดก็เอากลับบ้านด้วยนะ ไม่ต้องเกรงใจ ร่างบางวางของกินไปให้เฉิงอี้ ก่อนจะขอตัวกลับ ไม่รบกวนการเป็นยามเฝ้าสำนักงานให้อีกคนได้เสียเวลา เซียวจ้านกลับมาที่ห้อง เขากลับวุ่นอยู่กับการจัดโต๊ะอาหารเย็นบนโต๊ะ หยิบจานนู้นวางตรงนี้ ยกชามเซรามิกหน้าตาแพงหูฉี่ จัดวางให้เข้าที่ คล้ายกำลังสร้างสรรค์ผลงานศิลปะอันล้ำค่าอยู่ก็ไม่ปาน รอยยิ้มบนใบหน้าปรากฏขึ้นแทบจะทุกครั้งที่ได้เชยชมการจัดโต๊ะอาหารในค่ำคืนนี้ แน่นอนว่าเขาทำอาหารไว้รอร่างสูงที่โทรมาบอกล่วงหน้าไว้แล้ว ว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะถึง พึมพำกับตัวเอง หวังว่าจะเห็นเขากินจนหมดทุกเมนูนะ ไม่ต้องรอให้มีเสียงกดกริ่งหน้าประตู ร่างสูงที่รู้รหัสเข้าห้องก็รีบเปิดเข้ามา โดยไม่ต้องรอให้เจ้าของห้องมาเปิดให้เลย อี้ป๋อเดินเข้ามาก็อดจะฉีกยิ้มไม่ได้กับภาพตรงหน้าของเขา บนโต๊ะที่เต็มไปด้วยอาหาร เทียนไขสีหวานที่ถูกจุดเพิ่มบรรยากาศ ช่างชวนเพ้อฝัน ร่างผอมที่เผยให้เห็นแค่แผ่นหลังบางๆ กำลังวุ่นวายอยู่ในครัว ร่างสูงจึงกระแอมเสียงเบาๆ ก่อนจะเดินเข้าไปหาอีกฝ่าย อี้ป๋อเอ่ยถามด้วยความอยากรู้ ทำไมอาหารเยอะจังเลยคุณ วันนี้มีอะไรพิเศษหรือเปล่าครับ เซียวจ้านแอบตกใจเล็กน้อย เมื่อรู้ว่าอี้ป๋อมาแล้ว ผมแค่อยากให้คุณกินอะไรอร่อยๆบ้างไง อี้ป๋อเลิกคิ้วสงสัย รู้ได้ไงว่าของที่ผมกินมันไม่อร่อยน่ะ เซียวจ้านตอบยิ้มยิ้ม ไม่รู้หรอกครับ แต่อาหารของผมต้องอร่อยที่สุด อีกครั้งที่ร่างสูงหลุดขำ ใครจะไปคิดหรอว่าที่เซียวจ้านทำอยู่น่ะ มันเหมือนชวนมาดินเนอร์เลย แต่เจ้าตัวก็ไม่ค่อยอยากจะยอมรับเลยว่ากำลังทำอะไรอยู่ เซียวจ้านจัดผลไม้หน้าตาน่าทานใส่จานเสร็จเรียบร้อย อี้ป๋ออาสาถือจานผลไม้หลากสี ผมช่วยนะ เหลืออะไรอีกครับ เอ่ยถามเมื่อเห็นอีกคนยืนมองเจ้ากองเปลือกผลไม้งงๆ เซียวจ้านตอบไปว่า คงไม่มีแล้วล่ะครับ ไว้ค่อยมาเก็บแล้วกันนะ ไปกินข้าวกันดีกว่า พูดก่อนจะเดินนำร่างสูงที่ถือจานผลไม้ตามหลังมาไม่ห่าง อี้ป๋อนั่งลงเก้าอี้ตรงข้ามอีกฝ่ายที่กำลังยกขวดแชมเปญขึ้น เขาพูดขึ้นว่า ผมเปิดให้ดีกว่านะ คุณนั่งเถอะ มือหนารับขวดแชมเปญมาจากร่างผอม ก่อนจะจัดการเปิดขวดอย่างชำนาญ จากนั้นค่อยๆรินแชมเปญทีละแก้ว ก่อนจะยื่นแก้วแรกไปให้อีกฝ่าย เซียวจ้านตอบไปว่า ขอบคุณนะครับ คุณเป็นแขก ผมบริการคุณไม่ดีกว่างั้นหรอ อี้ป๋อตอบแบบยิ้มๆ คุณทำอะไรให้ผมมันก็ย่อมดีกว่าอยู่แล้วครับ แต่ผมจะรู้สึกดีกว่าที่ผมเป็นคนทำให้คุณเองน่ะ นี่เขาเรียกหยอดหรือเปล่านะ รู้สึกได้ถึงความร้อนเผาๆอยู่บนใบหน้า หรือว่าวันนี้อากาศร้อนเป็นพิเศษ เซียวจ้านได้เพียงแค่พูดแก้เขิน ถ้างั้นก็รีบทานดีกว่านะครับ อาหารจะเย็นซะหมด ทานเยอะๆนะคุณ เซียวจ้านคีบอาหารบนจานวางลงบนถ้วยข้าวของอีกคน ก่อนจะตักอาหารสองอย่างให้อีกฝ่ายชิม มือหนาคว้าข้อมือของอีกฝ่ายให้หยุดตักอาหารให้เขา ตักให้ตัวเองบ้างเถอะคุณ ของผมกินข้าวครบทุกมื้ออยู่แล้ว คุณต่างหากที่ต้องกินเยอะๆ ตัวเบากว่าเด็ก3 ขวบอีกนะ เซียวจ้านทำหน้ามุ่ย จะรู้ดีเกินไปแล้ว เป็นเครื่องชั่งน้ำหนักหรือไงกัน อี้ป๋อเลิกคิ้ว ผมอุ้มคุณก็รู้แล้ว ไม่ต้องพึ่งเครื่องชั่งน้ำหนักเลย ไม่รู้อี้ป๋อจะคุยเก่งขนาดนี้ จากที่เซียวจ้านรู้สึกประหม่า ตอนนี้มีอี้ป๋อคุยเล่นด้วย ก็รู้สึกสบายใจขึ้นมาเยอะเลย เสียงกริ่งหน้าประตูก็ดังขึ้น เสียงนี้ทำเอาเซียวจ้านเบิกตาโพลงตกใจ ราวกับแม่ที่เดินออกจากบ้าน แล้วนึกขึ้นได้ว่าตัวเองลืมปิดแก๊สก็ไม่เชิง เสียงกริ่งยังคงดังต่อเนื่องไม่หยุด ตายแล้ว เขาฝากเลขาเหวินให้ไปซื้ออาหารมาเพิ่มอีก แต่เลขาเหวินไปนานจนลืมไปเลย ความจริงจะให้อี้ป๋อรู้ไม่ได้เด็ดขาด ว่าอาหารพวกนี้เขาซื้อมาทั้งนั้น ไม่ได้โชว์ skill การทำอาหารอะไรเลย เซียวจ้านนั่งนิ่งจนอี้ป๋อเอ่ยถาม ไม่เปิดประตูหรอคุณ เซียวจ้านพยักหน้าน้อยๆ ก่อนจะค่อยๆลุกขึ้น ในหัวก็คิดหาวิธีแก้ตัว หากอี้ป๋อรู้ว่าเขาไม่ได้ทำอาหารเอง คงขายหน้าแย่ เซียวจ้านพาขาที่คล้ายจะอ่อนแรงขึ้นมาดื้อๆ เดินไปยังที่ประตู ร่างผอมเอ่ยก่อนจะมองหน้าเลขาเหวินตาถลน มาอะไรตอนนี้เล่าคุณอี้ป๋อมาแล้ว เลขาเหวินตอบ ร้านที่ท่านประธานบอกให้ซื้ออยู่ไกลมาก แถมคนก็เยอะครับ นี่ก็เร็วที่สุดแล้วนะครับ ผมตระเวนซื้ออาหารให้ท่านประธานตั้งแต่เที่ยง ยังไม่ได้พักเลย ขอเข้ามานั่งพักสักหน่อยนะครับ ไม่พูดเปล่า เลขาเหวินก็เดินเข้ามาในห้อง โดยไม่สนใจท่าทีของท่านประธานของตัวเองเลย เซียวจ้านเดินตาม ก่อนจะคว้าแขนของเลขาเหวินเอาไว้ เลขาเหวินใส่จานมาให้ด้วยก็แล้วกัน แต่แล้วเขาก็ทำได้แค่เรียกชื่อเลขาสุดแสนจะซื่อบื้อคนนี้แทน และแน่นอนว่าร่างสูงที่กำลังนั่งคีบอาหารเข้าปาก ทำได้แค่ส่ายหน้าอมยิ้มอยู่คนเดียว จนเซียวจ้านเองก็ไม่รู้จะทำหน้ายังไง เลยทำได้แค่เดินกลับไปนั่งที่อยู่เงียบๆ เซียวจ้านยิ้มแห้ง เป็นครั้งที่สองของวัน พอดีผมชอบซื้อกับข้าวร้านนี้มากินบ่อยๆนะก็เลย เลขาเหวินเดินถืออาหารจานสุดท้ายมาวางไว้บนโต๊ะ ก็เลยใช้ให้ผมตระเวนซื้ออาหารมาเกือบทุกร้านที่ท่านประธานชอบเลยล่ะครับ วันหยุดของผมเองแท้ๆ พูดแล้วก็เชิญตัวเองนั่งลงบนโต๊ะ ร่วมวงทานข้าวด้วยซะเลย เซียวจ้านรู้สึกว่าวันนี้เลขาของเขาดูเป็นสุนัขที่ไม่ค่อยเชื่อฟังเจ้าของ จึงได้แค่เตะไปที่ขาอีกคนด้วยความหมั่นไส้ หวังอี้ป๋อเอ่ยขึ้น ผมรู้ตั้งแต่เห็นพลาสติกห่ออาหารในถุงขยะคุณแล้ว ไม่เป็นไรหรอกคุณ ทำอาหารไม่เป็นก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลย ผมกินได้หมดอยู่แล้ว ถ้าคุณตั้งใจทำให้ผมกิน ผมก็กินได้ครับ อีกครั้งที่เลขาเหวินได้แต่นั่งมองท่านประธานที่นั่งอมยิ้มอยู่ จึงรู้สึกตัวขึ้นได้ว่าตัวเองไม่สมควรจะมานั่งเสนอหน้าอยู่ตรงนี้นัก เขาจึงได้ขอตัวกลับ แต่ใครจะไปรู้หรอว่า ระหว่างที่กำลังจะเปิดประตูออกจากห้องของท่านประธาน กลับมีแขกหน้าคุ้น ยืนเตรียมตัวจะกดกริ่งอยู่หน้าประตู เลขาเหวินรีบเอ่ยทักทาย อ้าว คุณหลิว มาหาท่านประธานหรอครับ หลิวไหควานพยักหน้าให้กับเลขาของน้องชาย ใช่ เลขาเหวินจะกลับแล้วเหรอ ยิ้มเล็กน้อย ก่อนจะชี้ไปยังท่านประธานของเขาที่นั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ อยู่กับผู้ชายร่างสูงที่ไหควานมองเห็นแค่แผ่นหลังเท่านั้น ควรกลับแล้วล่ะครับ หมดธุระของผมแล้ว ท่านประธานติดแขกคนสำคัญน่ะ ไม่ทันที่เลขาเหวินจะเล่าอะไรให้ไหควานฟังไปกว่านี้ เซียวจ้านก็ต้องตกใจอีกรอบ เอ่ยเรียกชื่อไม่ทันได้ตั้งตัว พี่หลิว วันนี้มันวันรวมญาติหรือไงกันเนี่ย ทำไมมารวมกันได้โดยไม่ได้นัดหมายเลยล่ะ ไหควานเดินเข้ามา ก่อนจะเอ่ยทักทาย ที่แท้แขกของเราก็คือคุณอี้ป๋อนี่เอง ไหควานส่งยิ้มไปให้อี้ป๋อที่มองเขาด้วยความสงสัยไม่ต่างจากอีกฝ่าย ทำไมลูกค้าของเขาถึงได้รู้จักกับเซียวจ้านได้นะ และไหควานเองถึงจะสงสัย แต่ก็พอเข้าใจได้ว่าเซียวจ้านคงจะนัดมาคุยธุระ แต่ดูการจัดโต๊ะกินข้าวมื้อค่ำของทั้งคู่ คงจะไม่ใช่แค่นัดคุยธุระสำคัญอะไรนัก กินข้าวกันใต้แสงเทียน กับแชมเปญสีใสกลิ่นหอมชวนดื่มขนาดนั้น อี้ป๋อเอ่ยทักทายก่อน สวัสดีครับ บังเอิญจังเลยนะครับ ไหควานส่งยิ้มไปให้อี้ป๋อ ไม่ลืมยื่นถุงของฝากไปให้กับร่างผอม ครับ ยินดีที่ได้เจออีกครั้ง วันนี้พี่แวะไปที่บ้านเรามาน่ะ คุณป้าเลยฝากของมาให้ วันนี้พี่เลยซื้อนมกับซุปไก่ดำตุ๋นยาจีนมาให้เราบำรุงร่างกายซะหน่อย เห็นไม่ค่อยเจริญอาหารเท่าไหร่ รับไว้สิ เซียวจ้านหันมองอี้ป๋อที มองพี่หลิวที และเลขาเหวินที่เดินกลับเข้ามาในห้องตามคำชวนของไหควาน ว่าทำไมไม่รอทานข้าวด้วยกันก่อนค่อยกลับ ในห้องนี้จึงเต็มไปด้วยบรรยากาศคล้ายเมฆหมอกหนาจัดปกคลุมไปทั่วฟ้า มันช่างเป็นความรู้สึกกระอักกระอ่วนยังไงแปลกๆ ร่างผอมเอ่ยขึ้นว่า ขอบคุณนะพี่หลิว แต่ไม่เห็นต้องลำบากเลยวันหยุดแท้ๆ ไหควานส่ายหน้าก่อนจะตอบอีกคนไปว่า ไม่ลำบากเลย พี่ตั้งใจไปแวะเยี่ยมท่านด้วย เห็นคุณป้าบอกว่าเราผอมลง พี่ก็เลยแวะเข้ามาเยี่ยม เผื่อจะได้มาทานข้าวด้วยกันอีก เสี่ยวจ้านได้ยินก็รีบตอบกลับไป ผอมอะไรกัน พี่ก็เจอผมทุกวัน ยังจะไปเชื่อแม่ผมอีกนะ เดี๋ยวผมไปเอากับข้าวใส่จานมาเพิ่ม กินข้าวกันได้แล้ว ร่างผอมเอ่ยขึ้น ก่อนจะถือถุงอาหารที่แม่ฝากมาให้เดินเข้าครัว อี้ป๋อเอ่ยขึ้นว่า ผมช่วยคุณเองนะ พูดแล้วก็รีบลุกขึ้นเดินตามร่างผอมเข้าไปในครัว ไหควานเดินถือถุงเครื่องดื่มบำรุงกำลังตามเข้ามาอีกคน เดี๋ยวพี่อุ่นไก่ตุ๋นยาจีนให้นะ กินตอนร้อนๆจะได้กินง่ายหน่อย อีป๋อมองตามอีกฝ่ายที่ไม่ยอมปล่อยให้เขาอยู่กับร่างผอมเลยแม้แต่น้อย ไม่ว่าเขาจะพูดอะไร อีกคนก็คอยจะแทรกขึ้นมา คล้ายกับว่าเอาแบบที่ตัวเองพูดจะดีกว่า ไม่ว่าจะเป็น นมยี่ห้อนี้รสหวานไปหน่อย ดื่มเยอะไปมันไม่ดีต่อสุขภาพ บ้างก็เสี่ยวจ้านไม่ชอบกินยาเม็ด ถ้าจะกินอะไรบำรุงร่างกาย ก็ต้องเป็นพวกยาน้ำแทน จนร่างผอมต้องพูดอะไรบ้าง เพื่อห้ามให้สองคนนี้หยุดพูดสักที ผมว่าพี่หลิวกับคุณอี้ป๋อไปทานข้าวดีกว่านะครับ ผมน่ะยังไม่อยากกินอะไรบำรุงร่างกายตอนท้องว่างๆแบบนี้หรอก จะเป็นนมหรือว่าไก่ตุ๋นยาจีน ผมก็กินได้หมด แค่ตอนนี้พวกเราต้องกินข้าวกันก่อน โอเคนะครับ พูดก่อนจะยืนจ้องร่างสูงทั้งคู่ที่หันหน้าไปคนละทาง นี่มันศึกอะไรกันเนี่ย พี่หลิวก็ท่าทางแปลกคน แถมคุณอี้ป๋อก็ดูจะไม่ชอบหน้าพี่หลิวเสียอย่างนั้น ทั้งๆที่เป็นลูกค้าตัวเองแท้ๆ เวลาของอาหารเย็นก็หมดลง ไหควานและเลขาเหวินขอตัวกลับไปแล้ว เหลือแค่อี้ป๋อที่เซียวจ้านขอให้อยู่คุยธุระกับเขาก่อน ถึงแม้ว่าพี่หลิวกับเลขาเหวินจะอยากมีธุระคุยกับเขาบ้าง แต่สองคนนั้นตื่นเช้าไปก็เจออยู่ที่ทำงานอยู่ดี เขาจึงตัดบทไปได้แบบง่ายๆ สายลมเย็นๆพัดผ่านบนริมระเบียงห้องของร่างผอม ทั้งคู่ยืนคุยกันจิบเบียร์คนละกระป๋องอยู่ระเบียงห้องนอนของเซียวจ้าน อี้ป๋อยืนชมวิวทิวทัศน์ด้านหน้าบนคอนโด วิวสวยมากเลยจริงๆ เซียวจ้านถามว่า ทำไมคุณถึงเป็นนักสืบล่ะครับ อี้ป๋อตอบกับร่างผอม ไม่รู้สิ ผมแค่อยากพิสูจน์อะไรสักเรื่อง ผมไม่ชอบเวลา ผมทำได้แค่ตั้งคำถามกับเรื่องต่างๆ แต่ก็ไม่เคยได้คำตอบกลับมาเลย เซียวจ้านเอียงคอสงสัย ก็เลยต้องสืบหาคำตอบเองเลยสินะ คุณนี่เยี่ยมจริงๆ อีป๋อยกยิ้มมุมปาก เรื่องคุณผมก็อยากรู้เหมือนกันนะ เซียวจ้านนิ่งเงียบ ทั้งคู่ไม่พูดอะไรต่อ ได้ยินแค่เสียงลมพัดโชยผ่านกาย กับเสียงเปิดกระป๋องเบียร์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนตอนนี้แก้มแดงๆของร่างผอม ทำเอาอี้ป๋อต้องบอกให้หยุดดื่ม อี้ป๋อพูดขึ้นว่า หน้าคุณแดงแล้วนะ ทำไมดื่มหนักขนาดนี้ล่ะ ถึงเขาจะเป็นเพื่อนดื่ม แต่ยอมรับเลยว่าอีกคนจะเมา เบียร์ต้องหมดหลายสิบกระป๋อง ซึ่งต่างจากเขามาก ถึงแม้จะดื่มหนักได้ แต่เขาก็ไม่ค่อยชอบดื่มนัก จึงดื่มไปแค่ไม่กี่กระป๋อง เซียวจ้านส่ายหน้าปฏิเสธ ความจริงร่างกายของผมมันก็ชอบทรยศตัวเจ้าของมันเองแบบนี้แหละครับ ความจริงผมไม่ได้เมาเลยด้วยซ้ำ อี้ป๋อทำหน้าสงสัย คุณอึดอัดหรือเปล่า เซียวจ้านพยักหน้า ทำไมผมต้องอึดอัด คุณไม่ได้ทำอะไรให้ผมอึดอัดเลยนี่ครับ อี้ป๋อพูดต่อ ที่ผมชอบทำเหมือนเป็นห่วงคุณน่ะ คอยตามดูแลคุณด้วย เซียวจ้านหันหน้ามามองอีกฝ่าย ถ้าเป็นคนอื่นก็คงจะอึดอัดแหละ แต่ผมกลับชอบที่คุณทำ ผมชอบที่คุณทำทุกอย่างให้ เวลาผมเห็นหรือว่ามีคุณอยู่ข้างๆ ผมรู้สึกดีใจเหมือนเด็กได้ขนม แต่ผมแค่ยังไม่มั่นใจว่าที่รู้สึกแบบนั้น เพราะว่าคุณคือพี่ชายของหยินเซ่อ หรือเพราะคุณคือคุณอี้ป๋อกันแน่ อี้ป๋อนิ่งเงียบ ที่เขาฟังดูความหมายของเซียวจ้านคงจะบอกกับเขาว่ากำลังสับสนว่าเขาคือหยินเซ่อ หรือว่าเป็นหวังอี้ป๋อสินะ หรือความจริงแล้ว อีกฝ่ายมีใจให้กับน้องชายฝาแฝดของเขา ถึงแยกไม่ออกว่าควรรู้สึกยังไง ระหว่างหยินเซ่อที่เป็นเพื่อนสนิทกับผมที่เป็นพี่ชาย แน่นอนว่ามันต่างกันอยู่แล้ว เซียวจ้านรู้สึกได้ว่าอีกฝ่ายกำลังคิดมาก ขอเวลาผมหน่อยนะครับ ผมไม่อยากตัดสินใจอะไรโดยที่ยังไม่มั่นใจ ผมรักหยินเซ่อมาก แต่เขาก็คือเพื่อน แต่เพราะว่าหยินเซ่อดูแลผมมาตลอดที่เป็นเพื่อนกัน พอมีคุณเข้ามาแล้ว แน่นอนว่าสิ่งที่คุณทำกับผมมันไม่เหมือนที่หยินเซ่อทำ แต่ผมแค่อยากถามความรู้สึกของตัวเองอีกหน่อย คุณพอจะรอผมได้ไหมครับ อี้ป๋อตอบขึ้นว่า ได้สิ ผมอาจจะใจร้อนเกินไป อย่าคิดมากเลยนะ ผมเข้าใจ ผมรอได้ แน่นอนว่ารอได้ รอมาตั้ง10 กว่าปีแล้ว ทำไมจะรออีกหน่อยไม่ได้กันล่ะ 10 กว่าปีที่ไม่ได้เจอเลย แต่ตอนนี้กลับได้มาอยู่ข้างๆคุณก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากแล้ว อี้ป๋อยื่นมือไปลูบหัวร่างผอมที่ทำหน้าเหมือนจะเสียใจที่พูดแบบนั้นออกมา แต่เขาไม่ได้โกรธอีกคนเลยสักนิด เอาล่ะ ถึงเวลาพักผ่อนแล้วครับ พรุ่งนี้ทำงานนะ ไปนอนได้แล้ว เซียวจ้านพยักหน้า ก่อนจะจับข้อมืออีกคนที่ลูบหัวเขาอยู่ ผมดีใจจริงๆนะที่ได้เจอคุณ